เฉลยแล้ว เตย หัตถยาบำรุงสุขพูดอะไรออกมาในเกมกับเกาหลีใต้แฟนๆลูกยางพากันสงสัย เตย บ่นตัวเองว่าอะไร ถึงบางอ้อกันสักที จากศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เกมที่วอลเลย์บอลหญิงไทยพบกับเกาหลีใต้ ซึ่งตบสาวไทยก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดเอาชนะสาวแดนโสมขาวไปขาดลอย สามถึงศูนย์ เซตอย่างไรก็ตามในแมตช์ดังกล่าวได้มีจังหวะที่กล้องจับภาพซูมมาที่ เตย หัตถยาบำรุงสุขซึ่งเตยก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมาพอดีทำเอาบรรดาชาวเน็ตแฟนๆลูกยางชาวไทยอ่านปากว่าเตย พูดอะไรออกมาสงสัยว่า เตย บ่นตัวเองว่าอะไรเดาว่าจะเป็นคำคำนั้นตามที่หลายๆคนคิดไว้หรือเปล่าล่าสุดมีการเฉลยแล้ว โดยอัปเดตล่าสุดทางเพจHattaya Bamrungsukออกมาคลายข้อสงสัยแฟนลูกยางไทยเรียบร้อยแล้ว โดยทางแอดมินเพจโพสต์ชี้แจงแล้วทำเอาหลายๆคนถึงบางอ้อหายสงสัยไปตามๆกัน แอดมินมาเฉลยจ้า เนื่องจากแต้มนี้เตยกระโดดตบแบบลูกชิดเน็ตมากเกือบชนเน็ต เตยเลยบ่นตัวเองว่า โอ๊ยชิดช้า ฮะ กล้องก็ดันจับภาพมาที่เตยพอดี ส่วนอากาศในสนามไม่ร้อนจ้าหนาวด้วยซ้ำ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง และโปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยผ่านทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม สำหรับในรอบนี้จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มละ แปด ทีมแข่งขันพบกันหมดในสายโดยจะคัดเอา สี่ ทีมที่ผลงานดีที่สุดจากทั้งสองกลุ่มผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป